สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศกนก บุญเต็ม รหัสนักศึกษา บี หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ chapter ที่ สาม คลิปที่ หนึ่ง นะคะ ค่ะ หัวข้อที่เราจะอธิบายวันนี้นะคะก็คือ Preliminary Unit Operation and Process นะคะ ก็คือ Preliminary ก็คือขั้นเตรียม Unit Operation ก็คือหน่วยปฏิบัติการ และ Process ก็คือกระบวนการนะคะ ค่ะ จาก chapter ที่ หนึ่ง เราเราได้พูดถึง Unit Operation แล้วก็ Unit Process ไปแล้วนะคะ เนื้อหาหลักนะคะ ระบบบำบัดขั้นเตรียมการสำหรับผลิตน้ำใช้ แล้วก็ระบบขั้นเตรียมการสำหรับบำบัดน้ำเสีย วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำใช้แล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ ค่ะ ระบบบำบัดน้ำใช้ก็จะมีตะแกรง บ่อตกตะกอน การเติมอากาศ ส่วนระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ ก็จะมีตะแกรง ถังดักกรวดทราย ถังปรับเสถียร เอ้ย ขออภัยค่ะ ถังปรับสมดุล เราจะสังเกตว่าทั้งสองระบบเนี่ยจะเหมือนกันแค่ตะแกรงใช่ไหมคะ ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นมันก็จะต่างกันนะคะ น้ำใช้ก็จะมีบ่อตกตะกอน การเติมอากาศ ส่วนบำบัดน้ำเสียก็จะมีถังดักกรวดทราย แล้วก็ถังปรับสมดุลค่ะ ต่อมานะคะ บทนำค่ะ ช่วงนี้เราจะพูดถึงการเตรียมการผลิตน้ำใช้นะคะ การบำบัดขั้นเตรียมการ เพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากน้ำ เช่น ถังดักกรวดทราย เพื่อปรับให้น้ำหรือน้ำเสียเหมาะกับการบำบัดในขั้นต่อไป เช่น ถังปรับสมดุล การบำบัดขั้นเตรียมการสำหรับการผลิตน้ำใช้นะคะ เราจะนำน้ำมาจากสองแหล่งนะคะ ก็คือน้ำผิวดินแล้วก็น้ำใต้ดินค่ะ น้ำผิวดินก็จะมีตะแกรง ตกตะกอนข้างต้น เติมอากาศ ดูดซับ เติมคลอรีนข้างต้น ส่วนน้ำใต้ดินนะคะ ก็จะเติมอากาศแล้วก็อื่นๆตามที่จำเป็นค่ะ เราจะสังเกตว่านะคะ น้ำผิวดินกับน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินจะไม่จะไม่มีตะแกรงนะคะ เพราะว่าน้ำใต้ดินที่เราสูบขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่มีพวก พวกกิ่งไม้ขนาดใหญ่นะคะ ต่างจากน้ำผิวดินซึ่งอาจจะมีพวกเศษไม้กิ่งไม้ปะปนมาด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ระบบผลิตน้ำใช้นะคะ ตะแกรงกรณีที่เป็นน้ำจากผิวดินนะคะจำเป็นต้องมีตะแกรงค่ะ แล้วก็จะมีตะแกรงหยาบนะคะ ตะแกรงละเอียด แล้วก็ไมโคร ไมโคร strainer นะคะ ค่ะ ตะ ตะแกรงหยาบค่ะ ป้องกันขยะชิ้นใหญ่เข้าสู่ระบบน้ำนะคะ ระบบสูบน้ำนะคะ เช่นท่อนไม้นะคะ ส่วนตะแกรงละเอียดนะคะ วางหลังตะแกรงหยาบ เพื่อป้องกันขยะชิ้นเล็กๆ พวกกิ่งไม้ใบไม้ แล้วก็ปลาเล็กๆค่ะ ไมโคร strainer นะคะ ก็คือพวกกำจัดแพลงก์ตอนหรือสาหร่ายนะคะ ช่วยปรับปรุงเรื่องรสและกลิ่นของน้ำด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาเป็นรูปภาพ รูปภาพของระบบผลิตน้ำใช้นะคะ จะเป็นตะแกรงตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของรูปภาพตะแกรงหยาบนะคะ ก็คือจะดักจับพวกแบบท่อนไม้ขนาดใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตะแกรงนะคะ ก็น้ำจะไหลเข้ามานะคะ แล้วก็ตะแกรงก็จะดึงขึ้นไปแล้วก็ไปเททิ้งข้างบนนะคะ แล้วก็วนมาอีกรอบนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำ น้ำจะไหลเข้าค่ะ แล้วก็จะหมุน หมุนแบบรูปนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะฟูน้ำออกด้านข้างค่ะ ทำให้เศษอยู่ข้างในออกมาไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นระบบผลิตน้ำใช้นะคะ การตกตะกอนข้างต้นนะคะ กรณีน้ำดิบจากแม่น้ำมีความขุ่นและโคลิฟอร์มแบคทีเรีย โคลิฟอร์มแบคทีเรียจะอยู่ในลำไส้ใหญ่นะคะ ต่ำถึงปานกลาง อันนี้กรณีต่ำถึงปานกลางนะคะ โคลิฟอร์ม ก็จะมีถังหรือบ่อคอนกรีตค่ะ เวลากักเก็บก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ประสิทธิภาพการกำจัดความขุ่นก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในกรณีที่น้ำดิบมาจากแม่น้ำมีความขุ่นและโคลิฟอร์มแบคทีเรียสูงๆนะคะ ก็จะเป็นบ่อดินขนาดใหญ่ค่ะ เวลากักกักเก็บก็จะนานหน่อยนะคะ ประมาณ สามสิบ วันถึง หกสิบ วันค่ะ ประสิทธิภาพในการกำจัดแบคทีเรียนะคะ ก็จะสูงค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเอาน้ำมาจากลำตะคอง เราก็ต้องใช้ใช้หม้อบ่อดินขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่ากว่าน้ำลำตะคองจะมาถึงเรามันผ่านชุมชนอะไรมามากนะคะ ทำให้มีค่าคอลิโคลิฟอร์มแบคทีเรียสูงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นระบบผลิตน้ำใช้การเติมอากาศนะคะ แบบนี้จะเป็นการเติมอากาศแบบเป็นขั้นบันไดนะคะ น้ำจะไหลลงมานะคะ ค่ะ น้ำบาดาลอาจจะต้องการไล่แก๊สออกนะคะ เราจะไล่คาร์บอนไดออกไซด์กับ เอช สอง เอส นะคะ ให้มันระเหยสู่อากาศนะคะ เหล็กแล้วก็แมงกานีสถูกออกซิไดซ์ให้ตกผลึกนะคะ ค่ะ นี่คือตัวอย่าง การเติมอากาศแบบขั้นบันไดนะคะ จะเป็นขั้นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็จะตกลงมานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ฉันก็ขอจบการบรรยาย chapter ที่สาม คลิปที่หนึ่งเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ